เป็นธรรมดาปาล์มวันนี้เธอเรียนรู้อะไรบ้าง
โอ้วันนี้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นจริงๆสำหรับสัปดาห์ที่ สาม แล้วนะคะ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความที่บอมเห็นเนี่ย เอส ดี แน่นอนถือว่าเป็น core เป็นแก่นหลักเลย
อืม
sustainability ส่วนประกอบที่สำคัญนั่นก็คือ อี เอส จี แล้ว อี เอส จี ของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยวัดยังไง ก็ต้องมีดัชนีหรือว่ามีการคัดเลือกอะไรต่างๆนานาเนี่ยเข้ามาจับนั่นเองว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนยังไงกันบ้าง
อืม
แล้วหนึ่งในดัชนีที่รู้จักวันนี้นั่นก็คือ ดี เจ เอส ไอ นั่นเอง
ใช่ละ มีอีกดัชนีหนึ่งไม่ใช่ดัชนีเมื่อกี้พี่เก๋ใช้คำว่า list เรียกว่าอะไรนะ
ก็คือเหมือนเป็นการคัดเลือกค่ะ ระดับประเทศ
อืม
กำลังพูดถึงอันนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าไม่ใช่ระดับโลกเนี่ยมีเวทีหรือว่ามีจุดยืนให้กับบริษัทจดทะเบียนของไทยเหมือนกัน บอกว่าโอ้โหถ้า ดี เจ เอส ไอ เนี่ยจำกัดด้วยไซส์หรือว่าจำกัดด้วย Market Cap แล้ว มีอะไรที่ไม่ได้จำกัดด้วย Market Cap แต่เขาเก่งอ่ะเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยต้องทำยังไง
ใช่ ใช่
นั่นก็คือการคัดเลือกของ Thailand Sustainability Investment นั่นเอง
จะมี award วันไหนนะ
ใช่ค่ะ เป็นงานประกาศผลรางวัลของหุ้นยั่งยืนนะคะ
อือฮึ
บอกว่าบริษัทไนโอได้รับคัดเลือกนะคะ ในเรื่องของความยั่งยืนนั่นก็คือ สิบหก ตุลาคมนั่นเอง
จะถึงอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะใกล้เข้ามาแล้ว
นะครับ เราสองคนไปกันงานนั้นดีไหม
ใช่ ใช่ อยู่ในนั้นแน่นอนนะคะ แล้วเราจะไปสำรวจให้ทั่วเลยนะคะ ว่าแนวคิดสัมภาษณ์ ซี อี โอ ด้วยเลยนะ ได้โอกาสแล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องดีแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะได้เป็นการ wrap up
ค่ะ
ว่าทำดีได้ดี
<laughs> ใช่
อย่างไรนะฮะตอนท่านผู้ชมดูตอนต่อต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ เก่งด้วยดีด้วยเนี่ยทำยังไง แล้วก็ผลตอบรับเป็นยังไงได้ด้วยโอ้น่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะสำหรับรายการ
ครับผม
Check List ตามติดธุรกิจยั่งยืนคุณบดินทร์และปาล์มลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ